เขาได้สะบัดไม้กลอง เขาเป็นคนกลองชุดฮะ เขาชอบตีระนาดเฉยๆจริงๆแล้วเขาเป็นคนกลองชุดนะครับ อันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าบังคับตั้งนานว่ามาตีหน่อยได้ไหมเขาเป็นคนกลองชุดครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า น้องแมทเราวันนี้จะทำผลงานออกมาเป็นไงไม่ได้กดดันนะฮะแต่ว่าเรามาตบมือให้กำลังใจกับน้องแมทกองชุดกันดีกว่าครับ ขอเสียงตบมือดังๆอีกทีครับโอ้โหระนาดเนี่ยต้องมีความสามารถ